อยากให้แฟนเก่ากลับมารักกันเหมือนเดิมทำตามนี้ คุณคือคนหนึ่งที่ถูกบอกเลิกคุณคือคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไปวิธีการที่จะทำให้เขากลับคืนมาซึ่งจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณเนี่ย ดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ดีไม่ดีนะผมแอบกระซิบเลยนะครับว่าอาจจะมีหลายๆคนมาจีบคุณมากกว่าเดิมก็ได้ถึงตอนนั้นใครล่ะเป็นคนเลือกก็คุณเนี่ยแหละครับมาสู่วิธีข้อที่1คุณตอบคำถามนี้ให้ได้ก่อนเขาเลิกกับคุณเพราะอะไรนี่อันดับแรกคุณจะต้องมานั่งคิดก่อนว่าเขาเลิกกับฉันเพราะอะไรวะเพราะว่าฉันไม่สวยหรอไม่สวยคุณก็ไปทำสวยสิครับแต่งหน้าบ้างไปเรียนแต่งหน้าหรือว่าพอมีงบหน่อยอายุถึงก็เพิ่มบางอย่างที่คุณสามารถจะทำได้ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณขาดไปหรือบางคนอาจจะรู้สึกฉันเรียนไม่เก่งก็มีนะครับที่มีหลายๆคนชอบคนเก่งไม่เก่งกว่าฉัน ไม่เอาเป็นแฟนวิธีการเก่งทำไงครับนั่งเฉยๆเหรอไม่ใช่คุณก็พัฒนาตัวเองสิอาจจะอ่านหนังสือมากขึ้นเรียนเพิ่มขึ้นยุคนี้โหเรียนได้ทั่วโลกอ่ะยิ่งถ้าเกิดใครได้ภาษาจะเรียนออนไลน์ได้เลยหรือว่าอาจจะชอบคนที่เล่นกีฬาสิ่งเดียวกับที่เขาเป็นอย่างน้อยต้องเล่นเป็นนะอย่างน้อยต้องแบบพอได้เช่น ตีแบดอันนี้คือใกล้ตัวผมก็คือมีญาติคือเขาบอกเลยครับว่าถ้าเขามีแฟนนะแฟนเขาจะต้องเล่นแบดได้ด้วยคืออย่างน้อยก็ต้องตีได้ระดับหนึ่งอ่ะเพราะว่าเขาตีระดับจังหวัดคือผมไปเล่นด้วยเนี่ยผมยังหงายเงือบถ้าเกิดเราไปจีบคนอย่างนี้เราจะไหวปะวะแต่วิธีการก็มีอ่ะในเมื่อเขาเลิกไปเพราะว่าเราต้องการให้เราเล่นแบดเป็นใช่ไหมเราก็ไปซ้อมดิเราก็ไปเล่นสิดีไม่ดีเก่งกว่าเขาก็ได้ก็ทำได้แล้วก็มีตัวอย่างอีกเยอะนะครับหลายๆเรื่องคุณทำได้ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณทำมันได้ ถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณทำมันไม่ได้หรอก คุณไม่เริ่มตั้งแต่แรกแล้วไงครับ อันนี้คือข้อแรกนะจะทำให้เขาเนี่ยกลับมาหาคุณเขาจะเริ่มหันมามองคุณแล้วว่าเฮ้ยในสิ่งที่เขาทิ้งคุณไปเฮ้ยทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นทำไมสิ่งนี้คุณมีล่ะแต่ไม่ใช่ว่าผมบอกให้คุณเปลี่ยนตัวเองนะครับถ้าเกิดสิ่งที่เขาเลิกไปเพียงเพราะว่าเขาต้องการไปหาคนที่รวยกว่าสวยกว่าอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกคือคุณก็พัฒนาตัวเองได้ว่าโอเคฉันก็รวยขึ้นสวยขึ้นก็คุณก็ทำได้นะแต่คุณไม่ต้องสนใจหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ไปมีคนใหม่อยู่ดีต่อให้คุณสวยแล้วเขากลับมาเขาก็ไปหาคนที่สวยกว่าได้เสมอในเมื่อวันหนึ่งทุกคนเกิดแก่เจ็บตายนะครับยังไงซะความสวยมันก็ต้องร่วงโรยเป็นเรื่องปกติดังนั้นคุณก็ต้องนั่งเขียนดีๆนะว่าสิ่งที่เขาจากคุณไปสิ่งที่เขาเลิกลาคุณสิ่งที่เขาทิ้งคุณไปเนี่ย มันควรจะปรับหรือเปล่า คือเราอยากปรับด้วยหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราไม่ใช่ฉันไม่ชอบปรับสิ่งนี้ก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันมาสู่ข้อที่2นั่นก็คือ เพิ่มเสน่ห์ในทุกๆด้านที่คุณต้องการเอาจริงๆมันโยงมาตั้งแต่ข้อแรกแล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่าเรารู้สึกว่าอะไรที่เราอยากจะปรับเปลี่ยนนะเรารู้ใช่ไหมว่าเขาเลิกกับเราเพราะอะไรและเป็นสิ่งที่เราเองก็อยากปรับด้วยเช่นอาจจะอยากปรับลุคแต่งตัวก็ปรับมันสิคุณก็พัฒนาสิเป็นโรงเรียนก็ได้แต่สิ่งที่ผมพูดข้อ2นี่คือมันให้มันมากกว่านั้นอีกนะครับก็คือคุณจะต้องเพิ่มศักยภาพด้านอื่นที่คุณยังไม่เคยทำที่คุณยังไม่มีด้วยเช่นคุณอาจจะปรับเรื่องของ แต่งลุคปรับใหม่หน้าตาทรงผม หรือว่าการพูดฝึกพูดขึ้นมา หรือว่าการสร้างตัวตนก็ไปฝึกการสร้างตัวตนขึ้นมา การเดินให้ดีการพูดหน้ากล้องการออกสื่อไปเริ่มตรงนี้นะครับ เพิ่มเสน่ห์เยอะๆ และผมแอบไม่ใช่แอบผมบอกเลย ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบตั้งใจอย่างจริงๆนะ แล้วก็เป็นทางลัดด้วย นั่นก็คือคุณจะต้องออกสื่อเรื่องอะไรก็ได้ ที่คุณทำอยู่ เช่น คุณอาจจะเย็บปักตุ๊กตาคือชื่นชอบก็ทำปลูกต้นไม้ปลูกผักออร์แกนิกทำแล้วก็ถ่ายคลิปออกสื่อด้วยนะครับ หรือว่าคุณชอบซื้อของเข้าบ้านน่ะ คุณก็ถ่ายคลิปสิว่าอ๋อตอนนี้ซื้อจากแอปนี้แล้วนะแอปสีส้มแอปสีแดงราคาเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มก็คือคุณจะต้องออกสื่อด้วยให้เห็นหน้าตาเราบ้าง คุณอาจจะเต้น คุณอาจจะพูด อาจจะสอนบางอย่าง หรือว่ารีวิวก็ตามเนี่ย คุณจะต้องมีหน้าตัวคุณเองด้วย คุณลองไปดู YouTube TikTok หรือสื่อโซเชียลมีเดียอื่นนะครับ ข้อแตกต่างนะ คนที่แบบถ่ายเฉยๆอาจจะมีคนดูเยอะ เพราะว่าชอบในสิ่งที่คุณถ่าย แต่อนาคตคุณจะรับงานหรืออะไรเงี้ย จะยากกว่าคนที่ทำเหมือนคุณเลย ก็ถ่ายเหมือนกันนี่แหละ แต่ว่าเขาเห็นหน้าด้วย คือมีหน้าออกมาพูดด้วยรีวิวสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปซื้อมาราคาถูก นี่คือข้อแตกต่างนะครับ แล้วก็เมื่อตั้งคำถามตัวคุณเองได้แล้วว่าเขาเลิกกับคุณเพราะอะไร คุณก็ค่อยๆปรับสิ่งนั้น ถ้าเกิดเป็นสิ่งที่คุณอยากปรับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากปรับก็ช่างมันครับ แต่ว่ามาสู่ข้อที่2เนี่ย ให้คุณต้องทำเลยก็คือเพิ่มเสน่ห์เยอะๆในทุกด้าน แล้วก็อย่าลืมออกสื่อออกหน้าตาด้วย ไม่ต้องไปห่วงนะครับว่าหน้าตาคุณดีไม่ดีไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณจะค่อยๆปรับลุคของคุณ ดีที่สุดในจุดที่คุณเป็น และถึงเวลานั้นนะ ผู้ชายคนที่คุณต้องการ ผู้ชายคนที่คุณเคยคบแล้วเขาเลิกคุณไป เขาจะหันฟึบเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนที่ฉันเลิกไป เฮ้ยดีขึ้นสวยขึ้นหน้าตาดีออกสื่อ เฮ้ยมีแต่คนชื่นชอบ เห็นไหมครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยเขาอยากจะกลับมาหาคุณ แต่คุณเองเป็นคนเลือกแล้วแหละ ฉันไม่เอาละ เพราะว่ามีคนมาจีบฉันเยอะกว่านั้น มีคนมาให้ฉันเลือกอีกเต็มไปหมดเลย ถึงตอนนั้นนะครับ คุณจะเลือกใครล่ะ ก็แล้วแต่คุณ